สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการถอนเงินนะครับจากแอปหาเงินฟรีบนมือถือนะครับผมเป็นแอปมาใหม่นะครับถอนเงินเข้าในส่วนของบัญชีธนาคารได้แบบโดยตรงด้วยนั่นเองนะครับถอนเงินเริ่มต้นที่ หนึ่ง บาท สิบ บาท ห้าสิบ บาท และก็ หนึ่งร้อย บาท หรือว่าเราจะถอนยอดเงินทั้งหมดเลยที่เรามีก็สามารถทำการถอนได้ ในการถอนเงินตรงนี้เนี่ยเราไม่ต้องทำภารกิจใดๆ ก่อนการถอนเงิน ไม่ต้องเชิญเพื่อนก่อนการถอนเงินนะครับเดี๋ยวในคลิปนี้ผมจะสอนวิธีการถอนเงินให้นะครับใครสนใจการทำเงินดูได้ในคลิปนี้เลยฝากกดไลค์กันด้วยนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการถอนเงินนะครับเข้าในส่วนของบัญชีธนาคารนะครับผมจากแอปหาเงินฟรีบนมือถือนะครับที่เราไม่ต้องเชิญเพื่อนก่อนการถอนเงิน และก็ไม่ต้องลงทุนในการทำเงินนะครับทำเงินฟรีถอนเงินได้จริงนะครับหนึ่งบาทขั้นต่ำในการถอนเงินนะเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการถอนเงินในคลิปนี้กันเลยว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรถึงจะทำการถอนเงินเข้าบัญชีธนาคารได้นะครับก่อนอื่นนะครับผมเราต้องดาวน์โหลดแอปนะครับที่ใช้ในการทำเงินฟรีกันก่อนตัวแอปเนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีนะครับบนมือถือ Android เท่านั้นนะครับที่ตัว Google Play Store ใครต้องการดาวน์โหลดนะครับก็สามารถพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามด้านซ้ายมือได้เลยผมจะมีชื่อแล้วก็รูปแอปขึ้นไว้ให้สามารถค้นหาตามชื่อนี้ได้เลยนะครับสำหรับตัวแอปที่ใช้ในการทำเงินนะครับผมมีชื่อว่า Coin Life นะครับผมก็ให้เราพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามชื่อนี้ได้เลยนะครับลิงก์ดาวน์โหลดเนี่ยผมจะปักหมุดไว้ให้ตรงคอมเมนต์ปักหมุดนะครับซึ่งลิงก์ดาวน์โหลดเนี่ยผมก็เอาจากตัว Google Play Store ตรงนี้แหละไปแชร์แล้วก็ปักหมุดไว้ให้นะครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ยในส่วนของการเชิญเพื่อนนะครับมันไม่ได้มีให้เราเชิญเพื่อนเนาะเราสามารถทำเองแล้วก็ถอนเงินเองได้เลยนะครับพอเราดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าเรายังสมัครไม่เป็นผมมีคลิปวิธีการสมัครไว้ให้ด้านล่างนะครับสามารถกดเข้าไปดูได้เลยว่าสมัครแบบไหนอย่างไรตามคลิปแรกที่ผมรีวิวให้ได้เลยนะครับในส่วนของเมนูเนี่ยมีทั้งหมดสองเมนูด้านล่างนะครับมีหน้าแรกและก็ฉันนะครับมันอาจจะไม่ขึ้นนะเพราะว่ามันเต็มจอนะครับผมก็ให้เราดูในมือถือของเพื่อนๆได้เลยจะมีหน้าแรกด้านล่างแล้วก็ฉันนะครับตรงเมนูที่สองนะด้านล่างขวามือนะครับต่อมานะครับผมเรามาดูการใช้งานการทำเงินกันก่อนนะครับหลายๆคนเนี่ยยังไม่ค่อยเข้าใจในส่วนของการใช้งานทำแบบไหนอย่างไรนะครับถ้าเราดูคลิปแรกยังไม่เข้าใจเนาะเดี๋ยวมาดูเพิ่มเติมในคลิปนี้เมนูหน้าแรกเนี่ยก็จะเป็นการรวมการทำคะแนนทั้งหมดเลยการทำคะแนนเนี่ยเขาแบ่งเป็นสามข้อหนึ่งเลยคือการเดินสองคือการดื่มน้ำสามคือการนอนทำแบบไหนอย่างไรเรามาดูที่อันแรกนะครับอันแรกคือการเดินตรงนี้นะครับการเดินอ่ะการเดินกดเข้าไปการเดินเนี่ยเราจะทำการเดินอย่างไรการเดินก็คือหนึ่งเลยเปิดเน็ตเปิดแอปนี้ไว้แล้วก็กดปิดหน้าจอเมื่อเราทำการเดินนะครับเราต้องติดมือถือไว้ที่ตัวของเราด้วยนะเวลาทำทำการเดินนะครับมันก็จะนับจำนวนก้าวให้เราอย่างเช่นตรงนี้สิบเอ็ดก้าวถ้าเราเดินครบตามจำนวนที่เขากำหนดเราก็จะได้รับในส่วนของคะแนนเหรียญทองขึ้นมาแล้วก็กดรับทันทีแบบนี้มันก็จะบวกให้เราที่ด้านบนในส่วนของคะแนนเหรียญทองถ้าเราเดินครบ หนึ่งพัน นะครับเราก็จะได้รับ หนึ่งพัน เหรียญทองนะครับผมถ้าเราเดินครบ หกพัน เราก็จะได้รับคะแนนเหรียญทองนั่นเองอันนี้เนี่ยคือการเดินรับในส่วนของคะแนนต่อมา การดื่มน้ำการดื่มน้ำตรงนี้เนี่ยก็คือเราจะได้รับตัวสายฟ้าตรงนี้เพื่อที่จะเอาไว้ใช้ในการเล่นหมุนวงล้อนั่นเองพอเรากดรับตรงนี้แล้วเนี่ยนี่เนี่ยมันจะมีวงวงล้ออยู่ด้านซ้ายมือเห็นไหมวงล้อแห่งโชคอ่าลาบสีทองนะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นการหมุนวงล้อโดยการใช้พลังงานสีฟ้าในการเล่นตรงนี้นะครับถ้าเราจะหมุนนะครับก็ให้เรากดหมุนได้เลยการหมุนตรงนี้เนี่ยก็จะมีการสุ่มคะแนนเหรียญทองพลังงานแล้วก็มีตัวโจ๊กเกอร์นะครับโจ๊กเกอร์เนี่ยคืออะไรโจ๊กเกอร์เนี่ยเอาไว้ใช้ในการแกล้งเพื่อนนะครับที่เราไปขอเขาเป็นเพื่อนนะครับใครที่เคยเล่นของเกม Coin Hunter นะครับที่เป็นการหมุนวงล้อแล้วก็เข้าไปโจมตีบ้านเนาะคล้ายๆกันหรือว่า Coin Master นะครับอันนั้นแหละแล้วก็กดตัวตัวโจ๊กเกอร์นะครับมันก็จะเด้งเข้ามาที่การ์ดนะครับแล้วก็ให้เราเลือกสุ่มการ์ดนะเพื่อที่จะแกล้งเพื่อนนะครับใส่เปลือกกล้วยนะครับผมอันนี้ก็นี่ครับคือการเล่นแบบนี้นะครับในส่วนของตัวโจ๊กเกอร์แล้วทำการหมุนไปเรื่อยๆได้นะครับแต่ถ้าเราหมุนไปตกตรงในส่วนของโจรนะครับโจรเนี่ยมันจะสามารถขโมยเหรียญทองจากบ้านของเพื่อนได้ถ้าเราเจอเหรียญทองแบบนี้เราก็จะได้รับเหรียญทองถ้าเราเจอน้องหมานะครับมันจะเป็นเหมือนกับรปภในการป้องกันอ่าบ้านของเราหรือว่าตัวคะแนนของเราไว้ได้เวลามีโจรมาขโมยเนี่ยมันก็จะจัดการให้เรานั่นเองนะครับเป็นการป้องกันไม่ให้โจรมาขโมยยอดเงินของเรานั่นเองนะครับอันนี้เราก็สามารถแกล้งเพื่อนได้เหมือนเดิมนะสำหรับโจ๊กเกอร์นะครับก็เข้ามาแกล้งเพื่อนได้นะนี่ครับประมาณนี้นะก็คือใส่เปลือกกล้วยอีกรอบนึงนะครับเมื่อกี้ก็ใส่เปลือกกล้วยไปแล้วนะก็วิธีการเล่นเนี่ยประมาณนี้เลยนะครับถ้าเราแจ็คพอตแตกก็คือสิบล้านเหรียญทองเนี่ยก็ประมาณ หนึ่งพัน บาทได้ประมาณนั้นนะครับต่อมานะครับการนอนการนอนเนี่ยการนอนหลับเก้าชั่วโมงต่อวันนะครับถ้าเราไม่เข้าใจเนี่ยเราก็มาอ่านตรงนี้ได้เขาจะบอกให้เราดูนะครับว่ามันคืออะไรนะเรากดนอนหลับแล้วเราก็กดตื่นนอนนะครับมันก็จะได้รับในส่วนของการเดินนั่นเองครับมันจะให้เราใช้งานต่อนะเพราะว่าเราอาจจะไม่ได้ใช้งานต่อได้ตลอดทั้งวันนะครับเราต้องนอนพักผ่อนด้วยนะต่อมานะครับผมเรามาดูที่การจัดอันดับนะอันดับตอนนี้เนี่ยผมอยู่ที่อันดับหกนะถ้าเราติดอันดับนะครับก็จะได้รับคะแนนเพิ่มเติมอันนี้น่าจะไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะได้เท่าไหร่นะครับก็ลองเข้ามาดูกติกาอันดับได้นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของเพื่อนนะครับเพื่อนของเราเนี่ยวันนี้คุณยังสามารถเตือนเพื่อนนะครับสิบคนเพื่อรับเหรียญทอง ห้าพัน แล้วก็ไปเตือนนะครับนะครับประมาณนี้เราก็กดแจ้งเตือนไปนะอันนี้ก็นี่ครับกดประมาณนี้โอเคนะครับนี่คือการแจ้งเตือนเพื่อนนะสำหรับคนที่เขาเล่นอยู่เนี่ยมันจะมีจุดสีเขียวขึ้นตรงนี้นะครับก็คือการออนไลน์ในส่วนของแอปนี้อยู่นะครับแล้วก็แจ้งเตือนไปได้นะอันนี้คือการดูนะครับประมาณนี้เลยส่วนด้านล่างนะครับจะมีเกมให้เราเล่นอันนี้ควรระวังนะครับถ้ามันมีการเสียเงินก็ไม่แนะนำการถอนเงินนะครับก็ให้เรากดไปที่ยอดเงินของเรานะครับมันจะมีคำว่าไปถอนเงินนะครับกดเข้าไปเลยการถอนเงินเนี่ยก็หนึ่งบาทขึ้นไปนะครับตามรายการที่เขากำหนดก่อนที่เราจะทำการถอนเงินเราต้องผูกวิธีการถอนเงินก่อนด้านล่างตรงนี้มีสามช่องให้เราผูกเนาะให้เรากดผูกมัดทันทีจากนั้นนะครับก็ให้เรามาเลือกธนาคารที่เราต้องการใช้ในการรับเงินผมเลือกเป็นกสิกรไทยนะพอเราเลือกบัญชีธนาคารของเราเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ให้เรานะครับดูตรงนี้นะครับนามสกุลนะครับชื่อจริงนามสกุลจริงเนี่ยให้เราใส่ลงไป แล้วก็เป็นเลขที่บัญชีธนาคารแล้วก็ใส่ลงไปนะครับแนะนำชื่อจริงนามสกุลจริงให้เราลองใส่เป็นภาษาอังกฤษดูนะครับถ้าเราใส่ภาษาไทยไม่ได้ก็ใส่เป็นภาษาอังกฤษแต่ถ้าเราพิมพ์ภาษาไทยได้มันกรอกได้เนี่ยเราก็กรอกลงไปเลยนะแต่ผมจะใส่เป็นภาษาอังกฤษนะครับอ่าโอเคนะครับผมได้ทำการกรอกเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าเราผูกมัดบัญชีของเราเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นนะครับในช่องแรกต่อมานะครับเราก็มาดูที่รายการถอนเนาะผมมีอยู่ประมาณหกบาทจุดสี่เจ็ดสตางค์นะครับก็กดถอนทั้งหมดเลยแล้วกันแล้วก็กดยืนยันมันบอกว่ายอดเงินของคุณไม่เพียงพอนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเลือกเป็นรายการที่หนึ่งดูนะรายการหนึ่งบาทนะครับก็กดยืนยันนะยอดเงินของคุณไม่เพียงพอนะก็คือตรงนี้เนี่ยให้เราทำสักประมาณสิบ ห้าสิบหรือว่าหนึ่งร้อยดูก่อนนะครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันแจ้งเตือนว่ายอดเงินของคุณไม่เพียงพอในการถอนนะตามที่ผมได้ถอนให้ดูนะครับนี่คือประมาณนี้นะครับในส่วนของการถอนเงินนะนะครับยอดเงินไม่เพียงพอนะครับน่าจะมีคนใช้งานค่อนข้างเยอะหรือไม่ก็อาจจะติดเสาร์อาทิตย์นะครับยังไงเดี๋ยวผมจะมาถอนเงินอีกรอบเงินแล้วกันนะครับอันนี้คือการเพิ่มช่องทางบัญชีธนาคารในการถอนนะประมาณนี้ฝากเพื่อนๆนะครับผมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ